สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AfterTheMatch ครับประจำวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยหลังเกมนะครับ ผมก็ เกินคาด นะครับ ต้องบอกตามตรงเลยนะ คือเกินคาดแล้ว ครึ่งหลังเป็นครึ่งที่แบบ ผมว่าแฟนเชลซีพอใจมากๆ กับซีซั่นใหม่นี้เลยนะ คือเป็นเหมือนจะเป็นฟอร์มที่แบบ work โอเคแล้ว ยังถึงแม้อาจจะยังไม่ perfect มาก ผมพูดตรงนี้นะครับผมข้อดีเยอะมากครับ แต่ข้อเสียเรามองข้ามไม่ได้จริงๆ ก็คือเรื่องเกมรับนะครับ ก็ เป็นเกมที่เชลซีครับ นัดที่2นะบุกชนะวูฟไป 6-2 เลยนะครับ จากแฮตทริกของคนในภาพนะครับโนนี่มาดูเอเก้ เป็นคนทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ในครึ่งหลังนะครับก็คือการยิงแฮตทริกของเขา แล้วก็โคพาลเมอร์ก็แบบ สุดยอดอะ โคพาลเมอร์คือแบบ นี่แหละ น่าจะเริ่มกลับมาแล้วนะ แบบคล้ายๆจังหวะอะไรต่างๆ แบบคล้ายๆแบบเริ่มกลับมาหรืออะไรเงี้ย คือแบบ ช่วงแรก นะครับที่เล่นนัดแรกกับซิตี้คือเหมือนกับว่าถูกตัดออกไปจากเกมแล้วก็แบบ เหมือนโคพาลเมอร์จังหวะอะไรต่างๆมันยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่ ครึ่งหลัง เนี่ยแหละครับครึ่งหลังเริ่มกลับมาแล้ว ครึ่งแรกยังนะโคพาลเมอร์มันเหมือนเล่นแปลกๆอยู่เหมือนกันนะแบบจังหวะอะไรต่างๆการจ่ายบอลอะไรเงี้ย ครึ่งแรก หลายคนไม่คิดว่าจะยิงแบบนี้ด้วยซ้ำครึ่งหลัง อย่าโกหกตัวเองนะผมบอกตามตรงอย่าโกหกตัวเอง คือไอ้ลูกตีเสมอ 2-2 แล้วจบครึ่งแรกไปเนี่ย หลายๆคนก็แบบ มันแบบ มันเห็นภาพเขาลางแบบไม่ค่อยดีอ่ะเข้าใจไหมในช่วงครึ่งแรกนะครับแต่ครึ่งหลังหนังคนละม้วนจริงๆครึ่งแรกเนี่ย นำตั้งแต่นาทีที่2นะคือไม่ว่าหรอกครับ แจ็คสันหม่งเข้าไปคือไม่แน่ใจว่านักเตะวูฟคนไหนที่หม่งเช็ดมานะเพราะว่า เป็นลูกเตะมุมนะครับทางฝั่งขวาเปิดเข้ามาแล้ว น่าจะโพพาเมอร์นั่นแหละเปิดเตะมุมไปแล้วก็ ผมไม่แน่ใจนะไม่เอนโซกับโคพาเมอร์เปิดเข้ามา แล้วหม่งเช็ดไปนะสำหรับคือเหมือนจะหม่งสกัดแหละแต่บอลมันไปเข้าทางแจ็คสันที่อยู่เสาไกล หม่งเข้าไปนะนำ 1-0 นาทีที่2เท่านั้นนะครับ แล้ว หลังจากนั้นเนี่ย ดูเหมือนเกมเชลซีจะดีแต่พอผ่านไปสัก10นาทีแรก10นาทีผ่านไปปุ๊บ วูฟมันตั้งเกมได้เว้ย วูฟมันตั้งเกมได้ แล้วมายิงประตูจริงๆในนาทีที่27ครับ เป็นจังหวะลุยของอาร์ตนูรี่ลุยเข้าไปเลยครับฝ่าด่านฝ่าดงแฟนนักเตะ วันนี้เท่าที่สังเกตในครึ่งแรกคือใครจะพูดยังไงกับไกเซโดว่าเนี่ยเป็นตัวที่แบบเราขาดไม่ได้จริงๆนะ แต่ต้นฤดูกาลเป็นอย่างนี้เหมือนฤดูกาลที่แล้วอีกแล้วครับไกเซโด เหมือนจะเครื่องร้อนช้าหรือจะออกสตาร์ทช้ายังไงไม่รู้นะ แต่มีไว้กับทีมมันดีไหมมันก็ดีแต่ นัดที่แล้วที่เจอกับซิตี้พอเห็นลาเวียเล่นแล้วอ่ะ ผมก็ 50-50 เลยสองคนนี้คือแข่งกันเลยครับ สองคนเนี้ย อีกคนนึงมาด้วยค่าตัวมหาศาลอีกคนนึงมาด้วยค่าตัวก็เวอร์เหมือนกันด้วยอายุเท่านี้ แล้วซื้อมาจากเซาท์แฮมป์ตัน60 ล้านเนี่ย แต่พอนัดที่แล้วผมเห็นมาลาเวียเล่น มันทำให้เราคิดครับ ว่าคำจากปีที่แล้วว่าแบบ เป็นนักเตะที่เชลซีขาดไม่ได้ กับตำแหน่งกองกลางตอนนี้ผมต้องคิดจริงๆนะ ว่าแบบ คือถ้าไกเซโดไม่ยกระดับสักทีแบบเป็นกองกลางที่นิ่งกว่านี้ที่แบบ การตัดสินใจอะไรต่างวันนี้ คือใครดูฟูลแมตช์ผมขอร้องไปดูครึ่งแรกให้ตลอดนะ คือครึ่งหลังแม้จะโดยรวมทีมมันจะดีนะแต่ อย่ามองข้ามจุดตรงนี้เว้ย แล้วดูแต่ละจังหวะที่ไกเซโดเสียบอลเห็นไหม เกือบเสียประตูเห็นไหม นี่แหละ อย่าดีแต่อวยกันมากครับ ก็แฟร์อย่างเห็นไหมมาดูเก้ก่อนเกมไปโพสอะไรก็ไม่รู้ที่แบบไม่น่าทำ แต่กลายเป็นว่าวันนี้เขาเปลี่ยนจากสถานการณ์แย่เป็นดีขึ้นแต่ สิ่งเดียวที่มาดูเก้ยังไม่มีก็คือความต่อเนื่องไงเข้าใจไหมความคงเส้นคงวา แค่นั้นเลยครับ เราต้องดูต่อ นัดนี้มันจะสวยหรูขนาดไหนก็แล้วแต่นะแพทริกของเขาเนี่ย แต่เราต้องดูต่อไปไงเพราะเกมลีกมันคือเกม รันกันยาวๆครับไม่ใช่แข่งแมตช์2แมตช์แล้วรู้ผลแล้วรู้ว่าเราเข้ารอบเราได้แชมป์ไม่ใช่ เบรกไว้ก่อนนะเบรกไว้ พูดวันนี้อาจจะค้านความรู้สึกที่เนี่ยวันนี้เป็นการฉลองสิอะไร คือ เอาง่ายๆถ้าจะสมบูรณ์แบบวันนี้ เราไม่ควรเสียประตูที่2กับอีกลูกหนึ่งที่เกือบมาไล่มาเป็น3-5ที่ น่าจะเลมิน่าปะที่ยิงยัดไปแล้วก็ฉลับ ดูสบรีฮอลแล้วก็เข้าไปอ่ะยิงเต็มแรงอ่ะลูกนั้นอ่ะ มันเห็นอะไรครับเกมรับ ไอ้ลูกแรกเสียไม่มีใครว่าครับเขามาดีไงอัตนูนคือเชลซีจะเสียประตูจะเสียประตูแหละจะเสียประตูแต่จะเสียประตูแหละตั้งแต่นาทีที่เชลซียิงขึ้นนำไป 1-0 แล้วจนถึงนาที 27 ที่วูฟยิงได้ตีเสมอ จะเสีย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  เห็นไหม แล้วมันเสียจริงๆป่ะล่ะ คุณดูทีมอื่นดิ อย่างน้อยซิตี้เมื่อวานเสียใช่ไหมแต่มันเขาเสียลูกเดียวไง แล้วเขาคุมเกมอยู่ส่วนอาร์เซนอลจะโดนวิลล่าจะโดนแต่เขาไม่โดนไงลาย่าแม่งผีเข้า อย่างเงี้ย หรือนักเตะวิลล่าไปยิงตรงตัวเองอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม แต่เชลซีวันเนี้ย ยังไม่ perfect นะครับอย่าเพิ่ง ดีใจเหิมเกิมมากเกินไป ยังครับยัง เกมรับ ตามแก้กันต่อครับ นะพอตีเสมอใช่ไหมคุณย่า นาทีต่อมาครับ45คือช่วงระหว่างเกมวูฟมันเหมือนโมเมนตัมมาพอตีเสมอปุ๊บโมเมนตัมเริ่มมา ส่วนเชลซีก็ตั้งรับ ไกเซโดเสียบอลโดนลากไปอีกแล้ว คือเหมือนการตัดสินใจเขาเหมือนแบบไม่ยังไงไม่รู้อ่ะเข้าใจปะ จะจ่ายก็จ่ายดิ จะครองก็ครองก็ได้อะไรแบบเนี้ย ครึ่งแรกนะครับ แล้วเชลซีมาได้จังหวะ ฉวยโอกาสของโรเบิร์ตซานเชสเปิดไปไกลเลยครับ คือลูกนั้นคือน่าจะเป็นลูกเตะมุมของวูฟแหละที่ขึ้นมาแล้วก็กำลังจะกลับไปที่โซนแดนตัวเอง โรเบิร์ตซานเชสขว้างบอลเลยครับหยิบบอลมาจากข้างไอ้หลังสนามอ่ะ ปล่อยบอลออกมาแล้วก็เตะสาดยาวไปข้างหน้าขึ้นไปในหลายคนกันเชลซีผมจำไม่ได้แล้วว่าใครแต่ว่าหนึ่งในนั้นก็แจ็คสันกับ พาลเมอร์มีพวกมูดิกเมอร์ด้วยเก้อะไรเติมไปประมาณนั้นแหละนะผมแนวรุกเชลซีแหละ ลูกนี้ แจ็คสันตัดสินใจถูกแล้วครับ แต่ให้โคพาลเมอร์แล้วก็ยิงงัดข้ามตัวโรเบิร์ตโฮเซซาเข้าไป 2-1 ตอนจบสกอร์นั้นน่ะ แล้วทด6นาทีครึ่งแรก ช่วงเวลานั้นเชลซีน่าจะรักษาสกอร์ไว้ผมลุ้นทุกนาทีเลยเฮ้ยอย่าเสียอย่าเสียขอร้องอย่าเสีย ครึ่งหลังจะได้เล่นแบบผ่อนคลายนิดนึงฉันไม่ชนะ6แบบสกอร์แบบวันนี้ก็ได้ยิงสัก 4-1 หรือ 3-1 4 ไม่ว่าแต่อย่าเสียอย่าเสียอย่าเสีย จนสุดท้ายโนนี่มาดูเอเก้ทำฟาวล์ แล้วเป็นจังหวะลูก set play ของวูฟ ตอตตี้โกเมสเปิดเข้าไป น่าจะเป็นอันดูรี่หรือใครไม่รู้เปิดเข้าไปแล้วก็ตอตตี้โกเมสมงตั้ง แล้วก็ จอร์เกนสตันลาเซนอะไรนะสตันลาเซนเบอร์ 9เขาอะ โฉบเข้าไป tap in เข้าไป สวนตัวของโรเบิร์ตซานเชสเข้าไป ไล่มา 2-2 จนได้ เห็นไหม มันเหมือนภาพจำตอนที่อะไรรู้ไหม เมื่อวานสดๆร้อนๆเลยเว้ย แมนยูเสียประตูให้ไบรตันนาทีสุดท้ายเนี่ยลูกคล้ายๆอย่างนี้เลยครับ ไม่ระมัดระวังไงแต่ไออย่างไบรตันมันทำเกมใช่ไหมแล้วก็ค่อยครอสเข้าไปแล้วมันโล่งจาวเปโดมันโล่งอยู่แล้วแต่อันเนี้ยลูก set play เรา เปิดไปปุ๊บมันโหม่งตั้งมาได้ไงเข้าใจไหมมันไม่มีใครประกบตรงนั้นน่ะ ทีมก็โหม่งได้ดิแล้วรอเสาไกลบานเลยก็มีอีกนักเตะวูฟบานเลย เชลซีไปไหนครับ เซตบอลกันยังไงเนี่ยสมาธิเนี่ยเรื่องรายละเอียดในเกมอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม คือถ้านำ 2-1 จบครึ่งแรกครึ่งหลังคุณสบายกว่านี้อีกนะไม่ต้องกดดันด้วยไง เผลอๆจะมาออกแบบหน้านี้ก็ได้อนาคตเราไม่รู้แต่ ทำตรงนั้นอ่ะครึ่งแรกให้ตรงนั้นมันดีที่สุดไง รักษาสกอร์ไว้ไง แต่สุดท้ายก็ตามนั้น คือพอพักครึ่งไปผมก็หวังแต่ว่าแบบโอเคลูก3ต้องมานะต้องยิงให้ได้นะแล้วรักษาสกอร์ไว้ อย่าโดน ถ้าโดนนำก่อนปุ๊บนี่ สวย คือแค่อย่าโดนยิงขึ้นนำพอเริ่มครึ่งหลังอะ ขอแค่นั้นเลยเรายิงนำได้โอเคแต่ต้องรักษาสกอร์ไว้ให้ได้นะ โอเคจบไปครับครึ่งแรก คือดูเชลซีเหมือนจะดูดีแหละครึ่งแรกที่แบบครองบอลได้ครองเกมมากกว่าวูฟอะไรประมาณแต่ว่า ความอันตรายของวูฟมีมากกว่า เชลซีสร้างเกมขึ้นไปอันตรายไม่เยอะแต่วูฟมาแต่ละทีได้เกมรุกอ่ะพอเวลาเขาทำเกมรุกเข้ามาใส่เชลซีครึ่งแรก อันตรายทุกจังหวะเลย โอเคผ่านไปครึ่งแรกนะครับ2-2 ลงมาครึ่งหลังครับ จุดเปลี่ยนก็คืออยู่ที่ชายในภาพคนนี้เลยครับ โนนี่มาดูเอเก้ เอาเนโต้ออกนะส่งมูดิกลงมูดิกออกแล้วก็ส่งเนโต้ลงมาครับ มูดิกก็เล่นไม่ออกแหละแต่ว่า ก็คือส่วนใหญ่ ครึ่งแรกมันก็ต้องแฟร์นะครึ่งแรกเนี่ย จะขึ้นทำโนนี่มาดูเอเก้เยอะ เกมลุกอะไรต่างๆก็มีจังหวะบ้างอะไรบ้างแต่ว่า ก็ตามนั้นนะครับคือทำได้แค่นั้นก็ปล่อยเข้าไปสำหรับมูดิกก็ โดนวิจารณ์ตามเหมือนเดิมอยู่แล้วแต่วันนี้ก็เล่นไม่ได้ค่อยออกมากขนาดนั้นแต่ว่า ไม่ได้ทำอะไรที่แบบหมูหกหรือแบบ ทำให้ทีมมันเสียประโยชน์หรืออะไรแบบเนี้ย แต่กลับกันกับไกเซโดไงเข้าใจไหมไกเซโดเสียบอลแต่ละทีมันเกือบถึงประตูไงเข้าใจไหมมันเกือบทำให้ทีมเสียประตูไง ต้องชั่งน้ำหนักต้องวัดให้แฟร์กันนะครับไม่ใช่แบบ คุณจะวิพากษ์วิจารณ์มูดิกอะไรอย่างเดียวไม่ใช่ ไม่ได้แบบจะเข้าข้างมูดิกอะไรขนาดนั้นเขาเล่นไม่ดีก็วันนี้ไม่ดีอยู่แล้ววันนี้ แต่ไม่ดีในส่วนของการทำเกมรุกเขาทำไม่ได้ก็โดนเปลี่ยนก็ถูกแล้วก็ถูกเปลี่ยนออกไป แต่ครึ่งแรกไกเซโดอย่างเดียวเห็นไหม มันเกือบอ่ะเข้าใจไหมดีที่มันไม่เสียเข้าใจไหมตรงนั้นน่ะ ผมถามหน่อยถ้า ไกเซโดเสียบอลตรงนั้นแล้วมึงเสีย2ประตูว่าไงครับใครรับผิดชอบ แฟนบอลอย่างพวกคุณเหรอใช่ไหม ที่คุณไอ้นี่นักหนาอย่างนั้นเหรอ มันก็ไม่ใช่ไง ก็ต้องแฟร์กันนะครับไม่ใช่แบบอยู่ดีมัน จะหาแพะอย่างเดียวจะไอ้นู่นไอ้นี่อย่างเดียว มูดิกไม่ดีก็ขายสิครับ ไม่มีใครว่าพอขายปุ๊บไม่ใช่แบบเหมือนกับไอ้แฟนคลับที่เป็น ชอบมูดิกอยู่แล้วมาตั้งวอลอะไรกับพวกคุณเนี่ยเขาก็ทีมเดียวกับคุณอยู่แล้วที่เชียร์แต่ ที่เขาให้เนี่ยเขาให้กำลังใจเขาอะไรแบบนี้เขาทำไม่ได้ก็ตัวเขาเองก็ถูกขายไป อะไรแบบนี้ไม่มีใครมานั่งเถียงมานั่งปกป้องหรอกครับ บ้าไปแล้ว ถ้าทำอย่างนั้นอ่ะ แต่คุณคราวนี้คุณต้องแฟร์ไงเดี๋ยวคุณดูเกมนี้ดิเนี่ย เห็นไหม อ่ะเนี่ยพอมูดิกได้ไม่ออกเขาก็เปลี่ยนอ่ะเอาเนโต้ลงมาแทนก็จบไปเห็นไหม ถ้าครึ่งหลังถ้าไม่ได้3ประตูนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอ่ะ สุดท้ายอ่ะมาดูเก้ก็มายิงนับหนึ่งนะอ่ะ ลูกนี้คือยิงฉลับอัตตูรี่เข้าไปลากเลี้ยงจี้เข้าไปนะคือโคพาเมอร์ส่งให้เหมือนเดิมนะแล้วก็เลี้ยงจี้เข้าไปแล้วก็ยิงด้วยซ้ายฉลับอัตตูรี่เข้าไป1นับ1นะนาที49ลูก2ของเขา58นะครับผมก็คือ เป็นจังหวะที่โคพาเมอร์ไหลเข้าไป เหมือนเดิมครับแต่ซ้ายยิงขวา คราวนี้ยิง อันนี้ ผมอาจจะสลับนิดนึงนะไม่แน่ใจว่าลูกไหนที่มันยิงลอดไปเลยนะครับน่าจะลูก5ลูกแหละลูก5ยิงลอดขาเข้าไป ลูก4ลูกนำ 4-2 นะครับยิงลอดขาเข้าไปลูกที่2ของเขานะของนุนนี่โมเดเก้ยิงลอดขาเข้าไป นำ 4-2 จากนั้นอีก5นาทีครับ เหมือนเดิมครับไปไล่บี้แล้ววูฟเสียบอลเอง แจ็คสันเอนโซแย่งได้แล้ว แจ็คสันเอาบอลไป เหมือนจะไกลตัวแต่โคพาเมอร์มารับช่วงต่อเหมือนรับกันเป็น นกแก้วนกขุนทองเลยรับส่งต่อกันมานั้นนะเหมือนการพูดรับส่งแต่กลายว่าพอ แจ็คสันเหมือนจะยาวแต่โคพาเมอร์มารับช่วงต่อเสร็จปุ๊บจ่ายง่ายๆให้กับ มาโดยเก้เหมือนเดิมครับจับขวาจับซ้ายยิงขวาคราวนี้ยิงเสาแรกเลย 5-2 ทุกอย่างเปลี่ยน แต่ว่า จุดหนึ่งที่ ระหว่างตอนนั้นอ่ะก่อนที่มาได้ลูก6ของจาเฟลิกอ่ะ คือเชลซีโดนยิงไปตรงตาข่ายแล้วนะจากเลมิน่าแต่ กลายเป็นลูกนี้ล้ำหน้า ดีนะล้ำหน้า แล้วตอนนั้นเวลาเหลือ15นาทีสุดท้ายนะกำลังจะเข้าช่วง10นาที เกือบไปแล้วไหมล่ะ ช่วงเวลา timing ที่แบบทำให้วูฟมันจะกลับมาได้เข้าใจไหม ถึงแม้เขาจะไล่มา 3-4แล้วไล่มา 4-5ว่าไงแล้วเหลือสักเนี่ยครึ่งหลังทดเวลา8นาที ว่าไงครับเห็นไหม สุดท้ายแล้วก็ยังดีที่ไม่ได้แล้วเรามาได้ประตูจากเจาเฟลิก การประสานงานระหว่างเนโต้กับเจาเฟลิกลูกนี้ จุดเริ่มต้นผมไม่แน่ใจว่าเป็นเอนโซหรือเปล่าตอนนั้นนะแต่ว่าอ่ะ หรือดูสปริฮอลเพราะว่าตอนนั้นลงมาแล้วไงแทนไกเซโดเพราะไกเซโดเจ็บ นาที76นั่นแหละไม่สองคนนี้คือดูสปริฮอลกับเอนโซไม่รู้ใครคนเดียวนึงแหละ ตั้งเกมตรงนั้นมาแล้ว จ่ายให้เนโต้ลากไป เนโต้เขาจ่ายฉลาดตรงที่ว่าเขาเห็นโนนี่มาดูเอเก้ยิงมาจากเสาไกลนั่นแหละ แต่คนที่วิ่งประคองมาอยู่ตรงกลางก็คือเจาเฟลิกที่วิ่งมานะครับ เนโต้เลือกจ่ายเข้ากลางครับจ่ายตัดกลางให้แบบจ่ายเลียดจ่ายตัดเข้าใน แล้วเจาเฟลิกยิงไม่จับเลยครับ ยิง ซ้ายมือเข้าไปเลย นำ 6-2 คือตอนนั้นสบายใจไปเลยครับ ลูกเจาเฟลิกคือเป็นการปิดต่อฝาโลงแบบ แน่นสนิทไปเลยไม่ให้วูฟกลับมา พอวูฟโดนลูก6ไป ไปเลยครับ จ่ายบอลเสียจ่ายสมาธิ เกือบก็มีนะมีจังหวะแบบอาจจะมี หือมีอือนิดๆแต่ เชลซีจัดการได้อะไรแบบนี้จังหวะสุดท้ายเข้าทางเชลซี นะครับก็จบไปครึ่งหลังนี่ทดนานเพราะว่าไกเซโด นะครับอ่ะไกเซโดครึ่งหลังโอเคมีพัฒนานู่นนี่นั่นแต่ ส่วนใหญ่แล้ว ตรงที่เขาจะต้องรับผิดชอบหรืออะไรแบบนี้ไม่โดนกดดันหรือไม่ประมาณว่าแบบวูบเข้าพื้นที่สุดท้ายที่พื้นที่อันตรายต่างๆไม่เหมือนในครึ่งแรกแล้ว ครึ่งหลังเหมือนรัดกุม ต้องมีสมาธิแล้วเล่นรัดกุมกว่าเดิม แล้ววันนี้ผู้ปิดทองหลังพระในแนวรับก็คือรีวายโควิล จุดเด่นเขาเลยครับการจ่ายบอล ออกบอลจากแนวหลังจ่ายเข้ากลางจ่ายขึ้นหน้า จุดเด่นเขา ผมถึงบอกไงแนวรับเวลาบิวอัพ หลังสามโควิลต้องอยู่ทางซ้ายเว้ย เซนเตอร์ตัวซ้ายแล้วเวลาบิวมันอยู่เหมือนเซนเตอร์ฝั่งซ้ายมันต้องตำแหน่งเขาเลยครับตรงนี้แหละ เพราะวันนี้ invert กุสโตใช่ไหม เห็นครึ่งแรกอะนะ invert กุสโตเข้ามาเล่นตรงกลางใช่ไหม นั่นแหละ พื้นฐานนะมัน 3-2-4-1 อยู่แล้วสำหรับมาเลสกาเขาไม่เปลี่ยนอยู่แล้วครับ เป็นพื้นฐานแต่ในระหว่างเกมจะยืนเป็น 4-4-4-2 เวลารับหรือ 4-2-3 แล้วแต่เวลาบิวอ่ะ 3-2-4-1 หรือบางที 4-2-3-1 เอ้ยเดี๋ยว 4-2-4-1 เอาโรเบิร์ตซันเชสขึ้นมาเล่นเซนเตอร์อีกคนหนึ่ง ยืนกับโฟฟาน่าหรือโควิลแล้วแต่ครับเวลาบิว บางทีก็จะเป็นแบบโควิลกับ ซานเชสยืนคู่กันแล้วก็ขยับให้โฟฟาน่าเหมือนไปเล่นแบ็คขวา กุสโตเติมไปเลยครับหรือหุบมาตรงกลางแล้วแต่ได้หมด เล่นประมาณทรงแบบนี้ แต่พื้นฐานผมบอกแฟนเชลซีทุกคนก็คือพื้นฐานเขา 3-2-4-1 ไม่ต่างจากนี้อยู่แล้วครับแล้วแต่สลับไป พอเอาแจ็คสันออกใช่ไหมในนาที 68 ก่อนที่เชลซีมาได้ 6-2 ก็คือ พาวเมอร์เหมือนจะสลับบางทีจะไปยืนหน้าเลยหรือบางครั้งเจาเฟลิกก็คือแต่ระหว่างเกมเท่าที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นเจาเฟลิกที่แบบยืนหน้าต่ำนะรับผิดชอบหน้าต่ำแล้วโคพาวเมอร์ยืนอยู่ข้างหน้าอะไร แต่ว่าครึ่งหลังก็พอได้ลูก6ปุ๊บก็เปลี่ยนเอาโคพาวเมอร์ออกนะกับมาร์โกคูเรยาเอาเวก้ากับเอ็นคุนคูลงมานี่ก็เป็น option อีกอันนึงอีกสำหรับเอ็นคุนคูอีกเห็นไหม ทีนี้ขุมกำลังแดนหน้ามันไม่ค่อยห่วงแล้วแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องเกมรับครับ กับตรงกลางเนี่ย วันนี้ลาเวียไม่มีชื่อ แต่มาเลสกาเขาบอกว่า เจ็บ hamstring แต่ไม่น่าจะเป็นอะไรหนักมาก คิดนะเขาคิดว่าไม่อะไรที่แบบดูแบบน่ากังวลมาก ดูกันต่อครับว่า เอาเป็นว่าเกมกลางสัปดาห์กับ เซอร์เวตเนี่ย 50-50 ด้วยซ้ำว่าจะลงได้หรือเปล่าเพราะบินไปสวิตใช่ไหม แต่เกมกับพาเลทวันอาทิตย์อ่ะ ต้องดูอีกทีว่าจะลงได้หรือเปล่า นะครับตามนี้นะก็ประมาณนี้ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลทั้งเกม เพราะวันนี้ยังไงแฟนเชลซีได้ดูกันเห็นทั้งสองตาอยู่แล้วครับวันนี้แข่งเวลาสวยมาก 2 ทุ่มตรง ได้เห็นกันอยู่แล้วครับ ไม่ได้แข่งแบบการเจอเซอร์เวตที่ต้องมานั่งเสาะแสวงหาดูที่มาดูยากๆแล้วเตะดึกด้วย เกมนี้ได้เห็นครับไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากครับ ทุกคนเห็น ตามนั้นครับ ไปว่ารายชื่อ จัดมาประมาณนี้ครับ 4-2-3-1 ก็ยืนเป็น line up ประมาณนี้แต่ว่าเล่นจริงก็ 3-2-4-1 พวก3ตัวครับซานเชสแนวรับกุสโตโฟฟาน่าโควิลกูคูเรยาตรงกลางเนี่ยไกเซโดกับเอนโซ มาดูเอเก้ พาวเมอร์มูดิกแล้วก็แจ็คสัน ครับ ก็ตัว สำรองที่ใช้วันนี้เนี่ย น่าจะเปลี่ยนครบเลยนะเพราะว่าเนโต้ลงมาตั้งแต่ครึ่งหลังเลยนะเปลี่ยนเอามูดิกออกแล้วก็เนโต้ลงมาแทน แล้วก็เอาแจ็คสันออกนะครับผมเอาจาเฟลิกลงมาแทน แล้วก็อันนี้เปลี่ยนแบบ ด้วยความที่ไกเซโดไม่ไหว นะครับ เอา เคียแนนดิลส์บิลลี่ฮอลนะครับผม ลงมาแทนไกเซโดแล้วก็เวก้าแทนคูคูเรย่าแล้วก็เอ็นคุนคูลงมาแทนโคพาวเมอร์ครับเปลี่ยนครบโควต้า5คนเลยครับก็ประมาณนี้สำหรับ เบ็ดผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองที่ส่งมานะครับไปดูสถิติกันหน่อยนะครับ สถิติในครองบอลไป 61.5% นะผมยิงไป14ครั้งเข้ากรอบ8อยากจะตบมือให้เลยครับไอ้ตัวเลขนี้อยากเห็นอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะ ขอให้เห็นอยู่เรื่อยๆแล้วกัน ยิงเยอะแต่ให้เข้ากรอบสักครึ่งนึงก็ยังดี ไม่ใช่ยิง14เข้ากรอบ5อย่างเงี้ยเข้ากรอบ4อย่างเงี้ย ไม่เอาไม่อยากเห็นตัวเลขแบบนี้ครับ สัมผัสบอลไป655ครั้งผ่านบอลไป487ครั้งนะครับ เตะมุมไป5เท่ากันเลยนะ2ทีมครับล้ำหน้าไปครั้งนึงแล้วก็3ใบเหลือง คือมันมีเหตุการณ์ที่แบบโอ้โหแบบ เล่นกันหนักไงแล้วก็มีปากมีเสียงมีแซวมีไอ้นี่กันนะผมโดยเฉพาะในครึ่งแรก มาเตอุสกุนญ่ากับแจ็คสัน แล้วก็คูคูเรย่ากับใครไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว กรณีกันแบบ เหมือนไปสกัดไกเซโดนี่แหละ ที่ทำให้เจ็บนี่แหละมั้งจังหวะนี้แหละมั้ง ที่ไปเหยียบอะแล้วโดนแค่ใบเหลืองยังดีนะเพราะว่าเหยียบลึกลงไปไม่ใช่เหยียบดันสูงถ้าดันสูงแล้วโดนใบแดงนะดันลึกลงไปดันลงไปข้างล่างคือเท้าพุ่งลงไปข้างล่าง ครับโดนให้ใบเหลืองไป นั่นแหละจังหวะนะใบเหลืองอีก นะคูคูเรยาโอพาวเมอร์รู้สึกจะเป็นจังหวะครึ่งแรก รู้สึกแบบ จังหวะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เชลซีควรจะได้ฟาวล์อะแล้ว อาจจะเป็นจังหวะที่ ไกเซโดเสียบอลละมั้งจังหวะนั้นนะที่ เสียบอลแล้ว เกือบเสียประตูอะ มีอยู่จังหวะหนึ่งอะ แล้ว พาวเมอร์มาพูดบอกเอ้ยจานทำไม ไม่เป่า ประมาณนั้นอ่ะแบบทำไมจานไม่เป่าลูกเนี้ยจังหวะนี้อะไรเงี้ย ครับก็เลย โดนใบเหลืองไปคือเขาห้ามครับ คือมีกติกาใหม่คือกัปตันทีมเท่านั้นนะที่จะพูดกับผู้ตัดสิน นักเตะพูดแล้วไปเถียงกับกรรมการเนี่ยให้ใบเหลืองเลยนะครับไม่ผู้พาทำเพลงด้วยนะให้เลยนะครับ เช่นกัน นะ จังหวะจุดโทษในกรอบเขตโทษแฮนด์บอลหรืออะไรต่างๆได้ยากขึ้น เพราะถ้าเขามองว่าไม่ได้ตั้งใจหรือแขนเป็นธรรมชาติแล้วแฮนด์บอลไม่ แล้วแฮนด์บอลแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้จุดโทษแล้วนะครับ ไอ้ที่แบบเตะแล้วโดนมืออะไรเงี้ยแล้วแบบคือมือ กำลังวิ่งแล้วมันกลางแล้วแบบเตะไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ครับประมาณนี้นะ3คนก็อย่างที่บอก มีใครบ้างนะ รู้สึกจะเป็นกุสโตนะแล้วก็พาวเมอร์แล้วก็มาร์คคูคูเรย่าโดน3ใบเหลืองแล้วก็เสียฟาวไป13ครั้งเท่ากันเลย วันนี้เกมโหดนะโดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหบัฟกันไปด้วยซ้ำนะมีไอ้นี่กันด้วย นะกุนย่ากับแจ็คสันอ่ะ พอกุนย่ายิงไปปุ๊บมันก็จะมีจังหวะเดินมาหาเหมือน คุยไอ้นี่เนี่ยหน่อยแบบมีการแบบ ข่มกันนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ครับ ก็ตามนั้นนะผมก็ไม่มีอะไร นะก็จบเกมไปครับ 6-2 ก็ Man of the Match ก็ไม่มีใครอื่นครับนอกจากมาโนนี่มาดูเอเก้นะครับผมคือไม่ต้องเถียงเลยครับเพราะว่า แฮตทริก นะครับผมยิงแฮตทริกส่วนคนที่แบบ ปิดทองหลังพระก็อย่างโคพาเมอร์กับทางรีไวโควิลวันนี้คือผมเห็นโควิลวันนี้จ่ายบอลออกบอลอะไรต่างๆไม่ค่อยพลาด น้อยนะครับผม ครับคือเล่นได้ดีอ่ะ นะครับผมนะก็ประมาณนี้เราสลับตลอด90นาทีนะเกมนี้ก็โอเคถือว่าแบบ พอชนะปุ๊บมันก็เหมือนกับว่า เป็นการ อัพความมั่นใจแล้วกัน เสริมไป เรื่อยๆครับ เพราะว่าหลังจากนี้โปรแกรมเราไม่ได้เจอทีม top six ไงไม่ได้เจอทีมหัวตารางไง เดี๋ยวเจอพาเลซเจอบอร์นมัธเจอนอตติงแฮมมั้งประมาณนี้นะผมไม่ ทีมเหล่านี้แหละประมาณนี้แหละ ครับ เดี๋ยวมาดูนิดนึงนะเพื่อ ความแน่ใจอีกทีนึงว่าแบบ แต่เท่าที่จำได้แหละเนี่ยเดี๋ยว สัปดาห์หน้าเนี่ย จะ แป๊บนึงนะ เนี่ยเจอพาเลซเนี่ย โอ้เตะทุ่มครึ่งเลยอ่ะ โอ้ว้าว เตะเลยไว้ป่ะ นะ หลังจากนั้นพอจบเกมลีกแล้วมันจะเบรกทีมชาติอีกนะ โอ้ ใจแล้วนะครับ เบรกทีมชาติ นะ เตะทุ่มครึ่งเลยครับเชลซีใช่วันอาทิตย์นะครับทุ่มครึ่ง โอ้ได้ดูกันอีกแล้วนะได้ดูกันเร็ว ก็ได้ดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ เกมนั้นเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับหวังว่าจะเก็บชัยชนะ ในบ้าน ในลีกเกมแรกได้สักทีนะ3แต้มในสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยนะครับผมก็ติดตามมันต่อไปครับยังไงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ หลังเกมยังไงก็ก่อนจากไปนะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้สำหรับวันนี้ในช่วง AfterTheMatch เกมพรีเมียร์ลีกที่เชลซีบุกไปเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 6-2 ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ